สวัสดีครับวันนี้แอดมิน EV BIKE นะครับ จะพามานี่ดูกันเลยนะฮะตัวกุญแจของรถสามล้อไฟฟ้านะฮะ นี่ เรามีรีโมทควบคุมให้ 2 ตัวนะฮะแล้วก็มีกุญแจอยู่ 2 ดอก ปุ่มแรกนะครับจะเป็นปุ่มล็อกล้อของรถไฟฟ้านะครับ เพื่อป้องกันรถหายรถขโมยนะฮะเป็นตัวนี้เลยนะฮะ ปุ่มที่2นะครับเป็นปุ่มปลดล็อกรถไฟฟ้านะครับ เมื่อเราต้องการใช้งานเราก็กดปุ่มนี้นะฮะเพื่อที่จะใช้งานรถไฟฟ้าของเรานะฮะ ปุ่มที่3นะครับเป็นปุ่มตามหารถไฟฟ้าของเรานะครับ ปุ่มนี้เลยนะครับ ในรัศมี 10 เมตรนะครับ ถ้าเราไม่รู้รถไฟฟ้าจอดอยู่ตรงไหน เราก็กดปุ่มนี้ มันก็จะ แสดงเสียงให้เราตามหารถนะฮะแล้วก็ไปตามหาเสียงได้เลยครับนี่ ปุ่มที่4นะครับ ปุ่มสุดท้ายของกุญแจควบคุมนะครับคือปุ่มนี้ปุ่มสตาร์ทรถไฟฟ้าโดยที่เราลืมกุญแจ หรือว่าขี้เกียจเอากุญแจจากในกระเป๋านะฮะกดเลย2ครั้งนะครับ นี่กด 2 ครั้งนะฮะขึ้นหน้าจอแล้วก็ใช้งานรถไฟฟ้าได้เลยนะครับ